สวัสดีท่านผู้ชมที่หลงเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผมในคลิปนี้เรามาอยู่กับเกม Arena Breakout นั่นเองนะครับผมนะคลิปนี้เนี่ยผมจะไปเล่นโหมดพื้นที่ไร่ดูโอนั่นเองนะครับผมนะก็วันนี้เป็นวันที่ 25 พฤษภาคมนะครับซึ่งกิจกรรมใหญ่ๆที่เขารีมาในวันนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรม 525 Golden Day นั่นเองนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยแจกของอีกแล้วนะครับผมซึ่งแจกเยอะมากๆนะครับแต่ว่าไฮไลท์ใหญ่ๆเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูนะครับผม แล้วก็แน่นอนนะครับผมท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับทางขวา อันนะ ตาไวอยู่นะเนี่ยนั่นก็คือเจ้าตัว skin ปืน X-Ray ตัวนี้นั่นเองนะครับผมมันคือ skin ปืน H4 นะครับผมนะซึ่ง skin ปืนตัวนี้เนี่ยผมก็จะรีวิวในคลิปนี้เช่นกันนะครับก็ก่อนจะไปดูอีเวนต์นะมาดูนี่ก่อนเลยละกันนะครับผม skin ปืน H4 นั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าตัว skin H4 นะครับอันนี้คือบิวเดิมๆนะครับส่วนมันมีบิวเพิ่มเติมนะครับผมนะบิวเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีอีก2แบบนะครับนั่นก็คือบิวนักแม่นปืนนะครับบิวกำหนดเองนั่นเองนะครับผมก็คือเป็นบิวยาวบิวสั้นนั่นเองนะครับแต่ว่าบิวหลักเนี่ยก็จะเป็นลำกล้องยาวอยู่ดีนะครับแต่แค่ว่า กระโจมหน้ามันสั้นนั่นเองนะครับซึ่งอันอื่นก็จะเป็นกระโจมยาวเนาะท่านผู้ชม ก็เราไปดูกิจกรรมก่อนนะครับผมนะสำหรับใครที่จะกลับมาเล่นเกมนี้นะครับบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยควรจะกลับมาอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ากิจกรรมเขามีเยอะซะเหลือเกินนะครับแล้วก็แจกแบบแจกเยอะมากๆนะครับใครที่เพิ่งกลับมาเล่นนะครับหรือว่าใครที่เคยเล่นแล้วอยากจะกลับมาเล่นเนี่ยช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่ควรจะกลับมามากๆนะครับเพราะว่าเขาแจกเยอะนะครับมาแรกเลยแล้วกันนะครับผมจะเป็นเจ้าตัวปืน AX นั่นเองนะครับผม AX 50 ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่ท่านผู้ชมเนี่ยต้องมาทำ quest นะครับแล้วก็แจกโทเค็นที่จะไปสุ่มไอ้เจ้าตัวตู้ banana นะครับผมแล้วก็จะมีเจ้าตัวตู้ MK14 น้ำแข็งอีกนะครับผมนะก็สามารถเอาไปสุ่มได้นะครับไปโทเค็นฟ้าๆนี้นะครับนะซึ่งก็แจกอยู่ที่ 15 อันนั่นเองนะครับใครที่ไม่ได้ถาวรไปก็ลองสุ่มดูนะครับเผื่อจะได้นะครับอันนี้น่าจะเหมาตู้แล้วนะเติมอีกนิดนึงนะครับท่านผู้ชมก็เหมือนเดิมนะครับนะก็น่าจะต้องทำ quest นะครับซึ่ง quest เนี่ยมันก็จะไปเอื้อกับเจ้าตัวโหมดดูโอนั่นเองนะครับผมดูโอพื้นที่ไร่นะครับก็จะมีทั้ง2โหมดนะครับโหมด 30,000 แล้วก็ 80,000 นั่นเองนะครับผมต่อมานะครับจะเป็นเจ้าตัว skin ปืน AK นั่นเองนะครับผมนะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เพียงแค่ท่านผู้ชมเข้าเกมมาเนี่ยในวันที่ 25 พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยท่านผู้ชมก็ได้ถาวรไปเลยนะครับผมนะก็คือไม่ต้องทำ quest อะไรทั้งนั้นนะครับแค่เข้าเกมมานะครับผมนะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่โคตรจะดีนะครับสำหรับใครที่จะกลับมาเล่นนะครับผมเพราะว่ามันมีเงินตั้งต้นให้ท่านผู้ชมนะครับผมเพียงแค่ท่านผู้ชมเนี่ยเล่นออก 500,000 coin นะครับหรือว่ามูลค่าที่ท่านผู้ชมออกเนี่ยครบ 500,000นะครับท่านผู้ชมจะได้เงินนะครับผมนะเงินถือเลยนะครับก็คือไม่ต้องไปขายของนั่นเองนะครับแต่ก็ได้เงินไปแล้วนะครับรวมกันทั้งหมดเนี่ย500,000นะครับก็มารับเอานะครับผมนะก็ส่วนข้างบนเนี่ยเราก็จะได้เหมือนกันนะครับก็จะมีเป็นเซฟฟรีเนาะเป็นเซฟ4ช่องนั่นเองนะครับ3วันเนาะถ้าเกิดว่าคูณกันตรงนี้เนี่ยก็3 4 12นะครับก็ได้ไปแล้ว12วันนั่นเองนะครับผมสำหรับเซฟฟรีที่ท่านผู้ชมจะใช้ฟรีๆนะครับแล้วก็ใครที่เป็นผู้เล่นดึกดำบรรพ์นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เซฟฟรีมันเปลี่ยนแล้วเนาะก็มันจะแถมพวกเปิด เหมือนท่านผู้ชมเติม VIP เข้าไปด้วยนะครับก็คือเป็น save 4แล้วก็ VIP นั่นเองนะครับเนาะอันนี้เผื่อใครที่ไม่รู้นั่นเองนะครับผมแล้วก็เขาก็แจกการ์ดนะครับผมนะก็คือการ์ดเจ้าตัวนี้เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะให้แค่1วันนะครับนั่นก็คือ save 4ช่องบวก VIP นั่นเองนะครับผมก็คือได้ทุกวันนะครับแล้วก็ login ได้ทุกวันนั่นเองนะครับเพียงแค่ท่านผู้ชมเข้ามาก็จะได้เลยนะครับในทุกๆวันเนาะซึ่งมันก็จะคูณไปเรื่อยๆนะครับนะถ้าเกิดว่านับตั้งแต่วันที่ 25 นี้นะครับไปจนถึง 31 พฤษภาคมนี้นั่นเองนะครับผมอีเวนต์นี้นี่ก็จะหมดแล้วนะครับเพราะว่ามันเปิดมานานแล้วนะอีเวนต์นี้ตั้งแต่ 21 เมษายนนั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าเราไปเพิ่มกับไอ้ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับไอ้ที่เป็นกิจกรรมคูณโคเอิญนะครับนะมันก็จะได้บัตรตัวนี้แล้ว 12 วันนั่นเองนะครับนะมันก็จะรวมกันเนี่ยไปถึง 18 วันนะครับ18ต่อ และนี่ก็เป็นสิ่งสุดท้ายนะครับที่เข้ามานะครับในกิจกรรมนะครับผมนั่นก็คือโหมดหาเงินนั่นเองนะครับผมนะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโหมดที่เล่นแล้วมันจะเป็นโหมดหาตังค์นะครับผมก็คือ เล่นแล้วก็ไปเอาของนะครับก็คือ feel เหมือนทำ quest แล้วก็เอาของ quest มาแลกมาสุ่มนะครับนะเอาของ quest มาสุ่มนะครับนี่ก็คือของ quest ที่มันมีนะครับในที่สุ่มนั่นเองนะครับผมนะก็จะมีของเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมนะ และนี่ก็เป็นกิจกรรมสุดท้ายและท้ายที่สุดแล้วนะครับอันนี้ผมลืมนะตอนแรก <laughs> ดีนะผมมาเปิดดูทันนะครับว่ามันมีกิจกรรมนี้ด้วยนะครับนะนั่นก็คือการอัปเกรด Battle Pass ที่รวดเร็วขึ้นนะครับหรือว่าEXP ในการอัพเวลของ Battle Pass เดี๋ยวมันจะคูณขึ้นไปนะครับผมนะก็คือใครที่มาเล่นตอนนี้เนี่ยก็สามารถซื้อ Battle Pass เปิดได้นะครับเพราะว่ามันก็น่าจะเปิดทันอยู่แล้วนะครับแล้วผมก็ไม่ได้รับของ Battle Pass เลยด้วยเนี่ย โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ เหนื่อยว่ะ <laughs> ก็คลิปนี้จะมันจะเดือดสักแค่ไหนเนี่ยเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชมครับ Let's go ครับเพื่อน ก็คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปแรกที่ผมจะลองเปลี่ยนแนวในการทำคลิปดูนะครับผมนะก็คือผมเนี่ยจะทำคลิปแนวเล่าเรื่องซะมากกว่านะครับนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันจะได้ feel เหมือนแต่ก่อนนะครับที่ท่านผู้ชมดูผมเยอะๆนะสมัยนั้นนะสมัยก่อนนะครับท่านผู้ชมพูดเหมือนนานนะแต่ก็ไม่ได้นานอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ประมาณ 6-7 เดือนนะครับนะคือช่วงนั้นเนี่ย คือมันเป็นช่วงที่ผมเนี่ยพากย์คลิปเอานะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่สามารถอัดไปเล่นไปได้นะครับนะทีนี้ผมต้องพากย์เอานะครับแล้วก็ถามว่าผมคำนวณถูกไหมมันก็ถูกนั่นแหละครับนะพอผมมาอัดสดๆปุ๊บมันก็ได้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าผมไม่ได้แทรก trick ให้ท่านผู้ชมได้รู้นะครับไม่เหมือนแต่ก่อนนะซึ่งแต่ก่อนพอผมพากย์เอาเนี่ยผมจะมี trick แทรกให้ท่านผู้ชมได้รู้นะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็จะลองทำกับเหมือนแต่ก่อนดูนะครับแต่ว่าช็อตที่ผมเล่นผมก็จะไม่ได้แทรกไม่ได้พากย์เอานะท่านผู้ชมแต่ว่าแค่ว่าในบางจังหวะหรืออะไรเงี้ยผมจะเป็นการเล่าเรื่องแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเข้าใจนะครับว่าสถานการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรยังไงประมาณนั้นนะครับนะแล้วก็จะแทรก trick เข้าไปนะครับว่าอะไรควรทำไม่ควรทำนั่นเองนะครับผมก็คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็มากับไอบีสวเหมือนเดิมเลยนะครับน้องผมเองเนาะ สำหรับใครที่อยากจะติดตามน้องผมเนี่ยก็สามารถไปติดตามได้ที่2ช่องทางนะครับก็คือมี TikTok แล้วก็ YouTube นั่นเองนะครับผมนะก็ฝากติดตามช่องน้องผมด้วยแล้วกันเนาะมันจะได้ อุปกรณ์ใหม่นะครับนะทีนี้มันจะได้ไม่มีปัญหาแล้วนะครับคลิปมันก็จะได้มีคุณภาพขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผม spoil ไว้ก่อนเลยนะครับว่าเร็วๆนี้เนี่ย เราจะเปลี่ยนไปเล่นในมือถือกันแล้วนะครับทุกคน ผมก็ตื่นเต้นอ่ะผมอยากนอนแล้วตื่นนอนแล้วตื่นอ่ะให้มันถึงวันไวๆมากเลยตอนเนี้ยโอเคนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเราพูดมานานแล้วเนาะ
เอามียิงด้วย มีระดับพี่น็อต
อ้าว airdrop คูณ2ว่า จริงๆแล้ว airdrop ทองคูณ2เนี่ยมันไม่มีนะครับในโหมดพื้นที่ไร่ดูโอเนาะซึ่งผมกับน้องเนี่ยยังไม่รู้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นตาแรกที่เล่นกันเลยนะครับก็
พี่ลืมอัดคลิปปะเนี่ย ลืมอัดคลิป
ถ้าเกิดว่าผม
กลางไม่เห็นขวาไม่เห็น
ไม่รู้อะไรก็อย่าเพิ่งว่ากันเลยนะ
ไอ้จ้ะ skin อย่างสวยอะ ใช่แบตเตอรี่เหรอ หนักตัวจัด save ฟรี save ฟรี บนไอ้นี่โมเทลมีนะ วิ่งอยู่ตรงสองห้อง200,000นะล่าสุด โอ้ยเสียงปืนดี
เลยวะนะ
ไม่ H4 ก็ AR57 อะแต่ไม่รู้ตรงไหนโอ้ย MK โอ้ยเซตใหญ่เซตใหญ่เลย ล่วงปะ
สองตัวสองตัว เอาไปฝั่งขวา
หลังรถปะ
หลบผมไปแล้ว ไม่แน่ใจ
เหมือนจะหลังรถเหมือนจะหลังรถเหมือนจะหลังรถ
มีกระสุนก่อนเอานัดมา สายยิงฟรีแม่งกดลง เมื่อปืนจะดีดกดลงแม่งจนไม่โดน
อ้าวตาย
ต่ำกว่าขา
ตาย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 หนึ่งตายหนึ่งเซตห้าตัว
สวย
MK ตัว MK
เดี๋ยวตัว H4 ไม่ก็ยา57
โอ้ยอยู่ที่เดียวกันเลย อยู่ที่เดียวกันอยู่ที่เดียวกัน
ยัดให้ เดี๋ยว
หลังรถมั้งไม่หลังรถก็ในรถ
ที่เดียวกันคือตรงไหน โอเค
ซ้ายบนมา ซ้ายบนมาอุ้ยอุ้ยอุ้ย ข้างในมันรูดกูล่วงไอ้เหี้ยกูมีชุดตัวเอง เอามาน้อง เอามันกระสุนหมดกระสุนหมด
ตาย
เหลือที่ไอ้นี่ไอ้บ้านกลางทุ่งมาบ้านกลางทุ่งมา
โอเคโอเค
ช่วยพี่ด้วย บ้านกลางทุ่งบ้านกลางทุ่งไอ้กระต๊อบข้างบนน่ะ
เห็นปะ ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
เมื่อกี้พี่หันไปยิงตัวกระต๊อบข้างบนไงเพราะพี่ไม่มั่นใจว่ามันอยู่ข้างในรถหรือว่าอยู่ข้างนอก โอ้ติด
โอ้ย80เอง
โอ้พลาดเลยพลาดง่ายๆเลย
ก็ต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าอย่าหาทำนะครับท่านผู้ชมการที่เราจะเอาตัวไหนเราก็ควรจะเอาตัวนั้นไปเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะทำแบบเมื่อกี้นะครับผมนะมันสามารถทำได้นะครับแต่ว่าการที่เราจะวิ่งเข้าไปปาดใครสักคนแล้วเนี่ยเราไม่ควรจะเข้าไปในจุดที่เขาสามารถออกมาปาดเราได้เช่นกันนะครับผมนะการที่เราเข้าไปตรงนั้นเราควรจะเอาตัวข้างล่างก่อนนะครับแล้วก็ไปเอาตัวข้างบนนะเพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยโอกาสสวนตัวข้างบนเนี่ยจะเยอะกว่านะครับแต่ว่าเมื่อกี้นี่คือผมโลภนะครับนะ
นี่ไงคืนยังอยู่คืนยังอยู่คืนยังอยู่ mark เลย mark เลย บ้าน mark เลย มาเล่นฝั่งพี่นะเผื่ออ้อมขวาไปโดนโมเทลรูดหลังเลย ยัง แต่มึงไปเล่นคนเดียวก็ได้
ก็คืออยากจะแบบปาดตัวบนเสร็จปุ๊บมาเอาตัวล่างต่อนี่โคตรเท่เป็นไงแต่ความเป็นจริงไงฮะยิงตัวบนไม่ตายไม่พอตัวล่างเอากูเกือบตายด้วย
ไม่ต้องมีกูหรอก ระวังนะเผื่อมันขยับ
<laughs> ดีมีสโมกท่านผู้ชมถ้าไม่มีสโมกผมอาจจะตายโดนซ้ำไปด้วยนะ
เออ
ก็ตอนนี้เนี่ยผมนะดันไปเห็นคลื่นนะครับก็คือมันเพิ่งเสียงหลุดนะครับตรงกระต๊อบข้างบนนะครับแล้วผมก็มาให้น้องนะครับแล้วทีนี้น้องกำลังไปเล่นให้เรานะครับส่วนเราก็ผ่าไว้ก่อนนะครับ
ไม่โดนสักลูก
ไม่เห็นแล้วปะ
ก็เหมือนมันจะหายไปนะครับหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะครับแล้วก็เน็ตไปมันก็เหมือนมันไม่สนใจอะไรเลยเหมือนมันจะออกไป
ปลาขู่ไปเฉยๆพวกมันขยับมันไม่มี
ใช่
แล้วด้วยนะครับแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่มันจะเนียนอยู่เหมือนกันนะครับผมนะ
มันเหมือนจะไม่โดนสักลูกเลย มันถึงได้
A few moments later.
เราก็หากันไปสักพักหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เจอนะครับหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอนะครับจนสุดท้ายเนี่ยน้องผมก็เจอจนได้นะครับ
ตายหนึ่ง สี่ตัว
สวย
ใช่ปะอ๋อมันศพยิงได้
ฮะ
มันจะนอนดูศพไหม มันมีคนตายอยู่แล้วมันกำลังรูดอ่ะ มันมีศพที่มันยิงได้อ๋อสองศพเลยตรงเนี้ยศพฟรีสองศพแล้วผมก็ยิงไปเป็นสามศพ ในทีเดียวอุ้ย MCX แต่งเต็ม
ขาด
ก็ตอนนี้เนี่ยศพก็ยังหายไปอยู่ดีนะครับ1ศพนะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยที่เราเจอตอนนี้มันมีแค่4ศพนะครับรวมอีก3ศพตรงนี้ก็เป็นแค่ 7นะครับซึ่งมันหายอยู่นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์
ขาด ขาด มันไฟกัน
MCX ผมนี่ว่า
ในโมเตลดูแล้วกันนะครับเผื่อว่ามันครบเนาะ
โอ้แต่เซตใหญ่อยู่ตรงกลาง
ทำละ ข้อไหนข้อนี้ใช่ปะ
เข้าเลยเข้าตรงๆนี่แหละ
เออ
ไฟกันขนาดนี้มันไม่ออกมากูว่าเซตมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก
ใช่ปะเมื่อกี้ก็เหมือนเป็นเซตบัตรอะ อุ้ยย่องอยู่ย่องอยู่
เฮ้ยมีคนย่องอยู่ขวาย่องอยู่ขวา
โอเค
ไป
ตายเลย
มีอีกตัว อยู่ข้างล่างขึ้น อะไร
อุ้ย
ขึ้นอะไร
อยู่บ้านข้างล่างนี่ ใต้บ้านใต้บ้าน
ขึ้นข้างใต้เหรอ เออขึ้นชั้นหนึ่งสวย
ตาย
ในตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าเขาเนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับแต่ว่าพอผมมาฟังในคลิปอีกทีนึงเนี่ยว่ะเสียงมันเป็น
ไอ้กูเห็นขึ้นกูนึกว่ามันอยู่ข้างนอก
ตอนแรกก็สงสัยอยู่ประตูเปิด
เสียงเหยียบปูนนี่หว่าไม่ใช่เหยียบหญ้านะครับแต่ผมเนี่ยก็ดันลงมาข้างล่างอยู่ดีนะครับนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำไมศพมันเศษมาอย่างเงี้ย
เฮ้ยเหนื่อยใจกับตัวเองจริง
แต่ว่าเปล่ามันไส้นี่ฮาเลยนะเฮีย
ส่วนของที่ได้มาเนี่ยก็น้อยนิดซะเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมคือแบบว่าโอ้ยเห่าอะไรอะมันห้อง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 
โอ้ยขอ นี่ไงถ้าถึงเมื่อเปิดใช้งานแล้วเพื่อนร่วมทีมแบบ
ก็คือไม่ได้มี airdrop
เฮ้ยมาปะเนี่ย เออหอแดงมา
ใช่หรอ
ไม่ แทงแดงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ถังแก๊ส ไม่มี
โว้ย เฮ้ย MK
เอ็มพีมันจะไกลเลยเฮีย
เสียงลั่นๆเลยอ่ะ
หืม ทำไมเรา
เล่นดิน้องทำไมอ่ะ
ตามปากไปเลยใช่ไหม
ข้ามมาเลยมันไม่มีใครตอนเนี้ย
ว้าวบัตร
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนวะ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เดินอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง ก็ได้ตัว MK ที่อยู่ข้างบน น่าจะเดินรีแม็กไม่ก็รอเซฟเปิด อุ้ย มีเขาว่ากูจะแตก มีสองตัว M1 ตัวหนึ่งมั้ง M1 หรือ M24 ไม่รู้ สวย มาโดดลงมาตัวหนึ่งมาโดดลงมาตัวหนึ่ง
มาเหรอ
ข้างบนตัวหนึ่งบิว ข้างล่างตายหนึ่ง
เอ๊ะ
ชิงตึงๆนี่เจ็บ
ลูกเหี้ย ระวังระเบิดพี่น็อตระวังระเบิด
ตาย <laughs> ตายไม่พี่เห็นอยู่ระเบิดมันอยู่ใกล้พี่
เออ เอ
M24 จริงด้วยไอ้เหี้ยแม่งลั่นกูแป๊ก ทีหนึ่งเฮ้ย
ก็ตอนแรกเนี่ยผมจะเข้าโมเตลอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราจะไปเปิดห้อง800,000นั่นเองนะครับแต่ว่า
สี่ ไอ้น้อง
มันมีเสียง MK นั่นเองนะครับผมก็เลยเลี้ยวนะครับผมเลี้ยวอย่างไวเลยนะครับมาที่คลองม้าก่อนนะครับซึ่ง
เมม
เปิดหมดละ
ก็เป็น MK แต่งเต็มนะก็คุ้มเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไป
เหลือแค่เอ็มตัว ยังไม่หมด
มี
โมเตลกันต่อนะครับเพราะว่ามันมีเสียงปืนลั่นอยู่นะครับผมนะ
เอาไหม เดี๋ยวตรงไหน
เฮ้ย มันติดอยู่อ่ะนี่ไง
โอ เคพี่ลงข้างล่างพี่ลงข้างล่างให้
โมเมลอน อุ้ยเชี่ยสวนกู
โอ้ยตกใจหมดเลย
ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ยมันมีสองตัวมันยิงกันไว้เนี่ย
ก็อันนี้ผมแนะนำท่านผู้ชมนะครับใครที่ดูคลิปนี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับหรือใครที่ได้ฟังประโยคนี้นะครับก็ผมแนะนำว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปเล่นโหมดไล่ดูโอให้ไวที่สุดนะครับเพราะว่ากุญแจผีเนี่ยมันจะหมดอายุในวันที่
เยอะอะไรเฮ้ย
26 นี้นะครับซึ่งวันนี้เป็นวัน deadline หรือวันสุดท้ายแล้วนะครับเพราะงั้นก็ไปเปิดซะนะครับผม
เชี่ยฟรีพอดี ไม่ฟรีโอ้โห
ของแดง
นะแล้วก็ไม่ต้องเสียดายนะครับเพราะว่า
เฮ้ยของแดงจริงไอ้บิว
ของแดงมันมีให้ลุ้นทุกเซฟเลยนะครับก็คือมันออกมาแบบให้เราลุ้นอะแต่ว่ามันออกไม่ออกอันนี้อีกเรื่องนึงนะครับซึ่งน้องผมก็เปิดออกไปแล้วนะครับก็สามารถไปดูคลิปที่ช่องน้องผมแล้วกันเนาะ
เหมือนมึงเปียบเลย เออมึงเปียบ ต้องมีดิวะของแดงอ่ะ
พี่น็อตไม่กระสุนหมดสักทีเลยเหรอวะ กระสุนพี่น็อตนี่มันเยอะจริงๆเลย
กระสุน อ้าว
นั่น
เฮีย เกือบไปแล้ว
คนดักนะ
เออโดนหนักถ้าเกาะกูไม่ใหญ่กูก็ล่วงอ่ะเมื่อกี้ แต่เหมือนมันจะยิงโดนเกาะกูเม็ดเดียวเอง
ก็ผมแนะนำท่านผู้ชมนะครับว่าโหมดดูโอตอนนี้เนี่ยถ้าท่านผู้ชมจะมาเล่นเนี่ยผมแนะนำให้ไปหาเพื่อนมาเล่นนะครับนะเพราะว่ามันเล่นง่ายมากๆนะครับแล้วก็แนะนำว่าใส่เซต5ขึ้นไปนะครับหรือว่าเซต 6เลยจะยิ่งดีนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมเจอเซต6ด้วยนะครับแล้วก็แตก
โอ้ย PS DPS
<laughs> คือตอนนี้คือถ้าเจอเซตแบบเซต4เซตบัตรอะไรเงี้ยคือเราจะครองเซฟเราจะครอง map ไปเลยนะครับก็คือเคลียร์ map ได้ทุกตาประมาณนั้นนะท่านผู้ชม
เป้าหมายต่อไปคือฝั่งตรงข้ามไอ้บิว
แล้วก็ map หนึ่งเนี่ยมันมีเหมือนประมาณ 10คนถึง12คนเองนะครับรวมตี้เราแล้วด้วยนะ เพราะงั้นเนี่ยผมแนะนำ
โอ้นี่ไง
ยาวกันเลย
ว่าให้ไปเล่นเดี๋ยวนี้นะครับนะคือดีที่สุดแล้วนี่คือโหมดตอนเนี้ยณตอนนี้นะครับณที่ท่านผู้ชมดูคลิปเนี่ยมันดีจริงๆนะครับแต่ว่าอนาคตไม่รู้นะครับนะเพราะว่าประสบการณ์ที่ผมไปเล่นมาเนี่ยคือมันดีจริงๆนะครับผมแนะนำว่า
ไปไหนแล้ววะ
เออเห็นแล้วมันไปไหนวะ
ควรจะไปเล่นจริงๆ
โอ้ยขวามีขวามีขวามี
มีเกิดขวา
ตรงกลางไม่เจอหรือเจอไม่มี
อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย เกือบแล้ว มันตั้งป้อมใส่เลยเมื่อกี้
อ้าวตาย ตายละขวา
ได้สองเลยเหรอ
ไม่ตายตัวเดียวไอตัวที่บอกมันตั้งป้อมอะตรงมุมปาก มีอีกตัวมีอีกตัว อ๋อมันวิ่งข้ามถนนมา สวยน้อง
อุ้ยทำไมไม่ตายโอ้โหหกไอ้เหี้ย
สวยน้องสวยน้อง ขอห้า
ปัดแล้วปล่อยมือปัดแล้วปล่อยมืออ่ะ
ขอห้ามึงปาดแล้วปล่อยมือโอ้มึงยิงไม่โดนกรอบมันด้วยซ้ำ
ขอห้า เหรอ
เออกรอบมันแทบไม่ลดเลยไปดูดิปล่อยมือพอทนยิงไม่โดนเนี่ยกูพอเลย
เดี๋ยวจะไม่ทำอีก
มึงยิงไม่โดนเว้ยน้องเมื่อกี้
ก็ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมเล่นมาผมก็รู้สึกว่าคนมันน้อยเหลือเกินนะครับมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเดือดสักเท่าไหร่นะครับก็คือมันฟาร์มชิลนั่นเองนะครับนะคือผมมาเคลียร์ล้าง
ไอ้เหี้ยกล่องมันลดอยู่ปิดเดียวอ่ะ
map ได้แบบแป๊บๆก็เคลียร์แล้วแป๊บๆก็เคลียร์แล้วนะทุกคนยิ่งใครที่ใส่เซตเล็กมานะยิ่งง่ายเลยนะครับพอเราใส่เซตใหญ่แล้วเคลียร์ไวนะครับยิ่งเล่นกับเพื่อนอ่ะยิ่งเคลียร์ง่ายเข้าไปอีกนะครับทุกคน
แล้วนั่นคือ damage ที่มึงทำได้ มึงเคยดูเปล่า
ก็ใครที่มีเพื่อนก็อย่าลืมชวนเพื่อนกลับมานะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็ชวนพี่ที่เคยเล่นกลับมานะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมนะเพราะว่าผมจะ
Sword Art Online พี่ไม่เคยดูอ่ะ จบแล้วน้องไม่เคยดู Sword Art Online ได้ยังไง
ไปเล่นกับพี่ชายที่ผมเคยเล่นตั้งแต่ซีซั่น1นะท่านผู้ชมก่อนที่ผมจะทำคลิปอีกนะครับผมโคตรคิดถึงพี่แกเลย
ดูแค่สกอร์
โอ้ยมีไฟเกาะกลางเกาะกลาง เกาะกลางเข้าบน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 เกาะกลางตรงปลายตรงปลายฝั่งพี่
เลี้ยวเลย
ตายตายตาย
เอ้า
อะไรถังแก๊สเดียว โอ้ยนี่ไง ขัดก้อน เฮ้ย อาวีเค
คนนี่
ไอ้ขวาล่างนี่คนหรือบอท
โอ้ยเชี่ย
โอ้โห เกือบตาย
เรียบร้อย
ดีนะไม่ชวนพี่
ว่าอยู่เสียงใครเหยียบเหล็กไอ้เหี้ยเอ้ย
ที่ผมเล่นเนี่ยผมเล่น 80,000 นะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้เล่นกด 30,000 นะเผื่อใครแบบสงสัยทำไมเซตมันไม่ใหญ่เลยนะครับคือเซิร์ฟมันเปิดไม่ใช่เซิร์ฟดิ
ได้ของแดงหรือได้อะไร
map มันเปิดมานะครับก็คือ map มันเข้าตอนเที่ยงคือผมเข้ามาแล้วก็
ตั้ม
เฮ้ย
กดเลยนะครับตั้งแต่ตอนเที่ยงเลยนะก็คือจัดเซตรอเล่นเลยนะครับนะ คือเข้าปุ๊บเล่นปั๊บอะเอาง่ายๆเลย ก็เลยแบบคนส่วนใหญ่ที่ลงมาคือเขาก็ลงมาลองเชิงนะครับลงมาดูก่อนว่า map มันมีอะไรยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะครับนะแต่ก็เสียดายอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่ไอ้ดอกการันตีของแดงนะครับถ้าเกิดว่ามาไล่เนี่ยหนูเพียบผมบอกเลยโอ้โหได้เดือดแน่นอนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็ถือว่าเดือดอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นตอนกลางคืนอีกทีนะครับเผื่อมันเป็น
มีปืนบอ
thermal แบบดูโอนะครับนะท่านผู้ชมเราจะได้มาล่า thermal กันไงล่ะก็ตอนแรกเนี่ยผมกะจะไปคอกมานะครับแต่ว่ามันมีเสียงปืนหลุดอยู่ที่บ้านกลางทุ่งนะครับซึ่งผมเนี่ยกะจะมาล่าคนอยู่แล้วนะครับกะล้าง
เกมไม่ต้องไปละ ไปหาคน
map ทุกเกมเลยเพราะว่ามันไม่ค่อย
เอ้า จะไปไหน
ไปหาคนไง
เดือดสักเท่าไหร่นะครับเซตมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับเพราะงั้นเราจะเคลียร์หมดแบบทุกเกมนะครับผมนะ
ไปเก็บของ
มันเรียก
ถึง
เฮ้ยเจอ ไหลมาแล้วไหลมาแล้วกำลังไหลมา รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร จะมาเธอจะมาเมื่อไร นัดฉันไว้ทำไมไม่มา อยู่มาร์กี้ล่าสุด โอ้ยปุ่มเฟสมันกดไม่ได้
อยู่พุ่มปะ
ตายหนึ่ง
จริงด้วยตาย มีอีกวิ่งอยู่
ตาย เจคอมโบคอมจอยไอดีจอยซันซิลของมหาเทพดูโอนี่ อยากให้เพลงกูเลย
อ่าเทปดูโอ
เดี๋ยวความไปเรื่อยต้องให้กูแล้วแหละ อุ้ยมีสกินด้วย ของจริงจ้าไหมครับน้องๆและสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเซฟหรือเติมเกม arenabreakout ราคาถูกเนี่ยผมขอแนะนำเลยนะครับ wizzard gaming บริการเติมเกมราคาถูกนะครับผมเซฟ4ช่องในเพียง83 บาทนะครับส่วน6ช่องเนี่ย242 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจ skin ปืนนี้นะครับที่ผมเล่นในคลิปนี้เนี่ยราคาเหมาตู้อยู่ที่ 2,179 บาทนะครับผมสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับผม ก่อนเลยเปิดเทปก่อนเผื่อไม่ออกอีก เยอะเฮ้ยข้างหลังเรามีนะ
แล้วมันก็ทำให้รู้แล้วว่า มันไม่ได้ดับสองชิ้น มีเซฟเดียว
เอาระเบิดพี่ไปกินแล้วกันนั้นอ่ะไอ้หนู โอ้ทำระเบิดอยู่โอ
ตัวนี่หว่า
้
บอกตรงๆเลยนะครับว่าบูด <laughs> โคตรจะบูด
เดี๋ยวสตรีมเมอร์
โอ้ไอชุดส้ม
อยู่ตรงไหนอะ
ไอชุดส้มอยู่โกดังหลังอะ
ไปตีเลยไหมยังไง
ตีเลยปะ ตายหนึ่งคนละตัวนี้ ไม่หลังโกดังก็ชิดกำแพงอ่ะ
เจอข้าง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  ข้างก็ดังข้างก็ดัง
ทางซ้ายใช่ไหมโอเคเห็นขึ้นแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ไปหลังรถ น่าจะไปหลังรถถังใช่ใช่อยู่หลังรถถัง ปีนเปล่า
เชียโดนเน้นๆเลย
โดนไฟตัวเองโดนไฟตัวเอง ลูดมาน้องลูดมัน ลูดมาน้อง ลูดมาดิ
ว่าไปจะโห
อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ย save ฟรีเลยน้อง save ฟรี save ฟรีเลยตรง save ฟรีเลย M4 ข้างในโมเตลมี
เอ
จุดโฟกัสของข้ามีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นคือข้างในรถแล้วในรถตายไปแล้ว อาจจะเข้าไปในโมเตลนะครับโอ้ยอยู่นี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 ่ ตาย โอ้มันอยู่ทางขวานี่
เข้าไหนเนี่ย
เข้าซ้ายนะเข้าตรงๆเลยเข้าแบบไม่ต้องคิดอะไรเพราะมันกำลังโฟกัสกับบอท
เฮ้ยมันแห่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 อยู่เนี่ยอยู่ในห้องเซฟ สวยโดน เอามันกลัวมันกลัว
มึงเอามีดฟันมันเหรอ เอามีดฟันมันเอามีดฟันมันเนาะ
อ่า
โอ้ตายแล้วค่ะ ยังไม่ได้เอามีดฟันมันเลย มันเจ็บระเบิดแน่เลย
ใช่ มันแห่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  ของเต็มเซฟเลยอะโอ้โหจานดาวเทียมกูเต็มเลยอุ้ยมันได้ของแดงพี่โน็อต
ใช่หรอ
เออมันเอาอันนี้ออกมาเต็มเลย เอวันเข็มแดงแล้วก็ยาแก้ปวดแปดแป้ดอัน
โอ บูดเลย
มันก็มียันลูกบาศก์ทองอ่ะ
ก็ผมเนี่ยตัดสินใจนะครับที่จะวิ่งไปทางออกเลยนะครับเพราะว่าจริงๆเกมนี้เนี่ยผมไม่ได้กลับมาเล่นแล้วนะครับแต่ว่าผมพาน้องมาเล่นต่อนะครับเพราะว่าน้องมันจะทำคลิปเนาะแต่ว่า
เข้าของไหมเข้าของไหม ไม่พี่ก็จะสวนว่าเอ้าทำไมพี่ไม่พูดว่าฝั่งทางออก ก็มันนึกไม่ออกไงน้อง
มันยังไม่ได้คลิปเลยนะครับผมก็เลยมาเล่นต่อนะซึ่งผมก็พยายามปั้นมันแล้วนะ
<laughs>
เป้าหมายไว้ด้วยกันปะล่ะ
ครับทั้งต้นเกมแล้วก็เมื่อกี้นะครับซึ่งสิ่งที่ผมไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นนะครับนั่นก็คืออะไรครับ
โอเค เจอกันก็ได้
แต่แปลกนะ
โอ้ยสิงโตในกระเป๋า
จริงเหรอ
เอ้าจริง
เอ้า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ใช่เลยครับน้องผมได้ของแดงโอ้โคตรสวยนะ
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
ครับแต่ว่า
สิงโต
MK
ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมได้ยินเสียง
ในกระเป๋าจริง
MK อยู่ทางออกนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปปิด MK กันดีกว่านะครับผมก็คิดว่า
MK ว่ะทุกคน
MK น่าจะเซ็ตไม่ใหญ่หรอกนะครับนะเพราะว่า
มากูโชว์เทพของเรื่องเลย น้องกูได้ของแดงละ
ส่วนใหญ่ MK ที่เจอมาก็ถ้าไม่ใส่เก็บเสียงก็จะเซ็ตไม่ใหญ่กันทั้งนั้นเลยนะครับนะ
มันได้คลิปแล้วมันได้คลิปแล้วเว้ย ติดนิสัยเล่นกับเหยื่อไง เฮ้ย
โอ้โหงั้นกูไปโคตรไกลละ แสดงว่ามันได้ของแดงสองชิ้นเหรอวะ แต่ก็ว่าไงอ่ะ มันเอาของมาจากเซฟมัน เออน่าจะใช่นะ มันจะเป็นของแดงวางอยู่แล้วก็ ของแดงในเซฟ
อู้ยมันเซตหกเลยไอ้เหี้ย โอ้ถึงว่าทำไมมันวัดสุดเซตหกไนท์เลยอะเซตไนท์เลยอะแต่แค่ไม่ใส่อะ
โอเคแก้แค้นแก้แค้นแก้แค้น ได้ได้ได้
เก็บของกูเหรอ
ใช่ไหม
ตายเรียบร้อย
ตาย ใช่ไหม
เออใช่นอนเก็บของกูเฉย แหมก็เสียดายมากๆเลยนะครับนะถ้าเมื่อกี้เป็น scope 3.5 เนี่ยมันอาจจะได้ลุ้นนะครับเพราะว่า scope 4เนี่ยผมพูดตรงๆว่าผมเล่นไม่เป็นนะครับผมเล่นไม่ช่ำแล้วก็เอาจริงผมไม่เคยเล่นด้วยซ้ำนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าคือผมเคยเล่นตอนซีซั่น1ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เลยอ่ะมันไม่ใช่สำหรับผมเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่จับอีกเลยนะครับนะจนตอนเนี้ยเพิ่งมาจับเมื่อกี้เลยนะครับนะก็คือคลิปนี้ครับที่เป็น scope 4นะครับผมนะ ก็เล่นมาเรื่อยๆก็เหมือนมันจะเริ่มเข้ามือนะครับแต่ก็พอเจอแบบของแข็งจริงๆหรือคนที่เขาเล่นเป็นจริงๆมันก็สู้ไม่ได้นะครับนะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่ว่าผมยิงไม่โดนนะท่านผู้ชมผมยิงเข้าหัวไป2เม็ดเลยนะครับก็คือเข้าหมวกทั้งนั้นเลยนะครับไม่เข้าหน้าแต่ถ้าเป็น 3.5 เนี่ยอาจจะยิงเข้าที่หน้าได้นะครับเพราะว่าผมเล่นจนช่ำนะครับท่านผู้ชมผมเล่นตั้งแต่ซีซั่น1จนตอนเนี้ยแล้วมันเป็น scope ที่ผมเซียนที่สุดนะครับไม่ว่าจะปืนอะไรผมใส่ผมก็ยิงได้หมดเลยนะครับทุกคน แหมก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชอบเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการที่ผมพูดไปด้วยพากไปด้วยนะครับแต่ก็ step เมื่อกี้นี้ก็ไม่ได้สู้ยากเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมก็เราแค่เล็งรอนะครับเดี๋ยวเขาก็โผล่ออกมาเองนะครับแต่ว่าเมื่อกี้นี่คือวัดเชิงนะครับผมก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นเซต6ด้วยเพราะว่าจากสภาพเพื่อนเขานะครับเห็นใช่ไหมครับว่าเซตอะไรนะครับท่านผู้ชมนั่นแหละสภาพเพื่อนเขาเซตนั้นผมก็ไม่คิดว่าเพื่อนเขาอีกคนเนี่ยจะเป็นเซต6นะครับแค่นั้นเลย เสียดายนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ See you again next time นะครับผม บ๊ายบายครับ